คุณเกิดราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุน นี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบ เพราะวันนี้นะครับผมจะมาเผยพลังลับของจักรวาลนะเป็นมีทั้งหมดเก้าพลังในวิดีโอนี้นะครับ นะชาวราศีเมถุนเนี่ยห้ามพลาด นะครับ ฟังให้จบพลังงานนี้นะฮะอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล จักรวาลเนี่ยมีเสียงแต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้ยิน และแม้คุณจะได้ยินก็ใช่ว่าจะถอดรหัสมันได้ แต่ชาวราศีเมถุนคือผู้ถูกเลือกให้แปลภาษาแห่งจักรวาล นะชาวราศีเมถุนเนี่ยคือผู้ที่จักรวาลเลือกให้คุณสามารถแปลภาษาแห่งจักรวาลได้นั่นคือแม่ของคุณผู้ให้กำเนิด นะฮะมวลมนุษย์ ส่งต่อพลังแห่งปัญญาสั่นสะเทือนโลกด้วยถ้อยคำนี่คือ keyword ที่จักรวาลมอบมาให้คุณ ฉะนั้นในทางโหราศาสตร์พระเวทตามตำราโบราณที่มีมากว่าหลายพันปี มีพื้นฐาน แห่งพลังของราศี เมถุนว่าเป็นผู้สื่อสารจักรวาล คือราศีเมถุนน่ะหรือเมถุนะนะฮะเป็นราศีที่สามของจักรราศีเป็นธาตุลมนะฮะเป็นวายุตัตตวะ เป็นจรราศีนะฮะยืดหยุ่นนะครับเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับสองนะครับปกครองโดยดาวพุธ หรือพุทธะนะครับดาวพุธคือ เทพแห่งการคิดการพูดการเรียนการเชื่อมโยงโลกกับสวรรค์ ตามคัมภีร์โบราณของมหาฤาษีดาวพุธถูกจัดอยู่ในกลุ่มดาวที่ให้พลังแห่งการวิเคราะห์บวกความคิดสร้างสรรค์ ตำแหน่งสำคัญคือไปอยู่ในกลุ่มดาวราศีเมถุนเป็นบ้านของดาวพุธดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีของบ้านในราศีเมถุนเป็นแหล่งรวมพลังแห่งวาทศิลป์และการเชื่อมโยงพลังผ่านภาษา พลังของผู้สื่อสารแห่งจักรวาลคืออะไร นั้นนะครับพลังที่เปลี่ยนคลื่นพลังงานของโลกภายในให้กลายเป็นภาษาที่คนเข้าใจ เป็นพลังที่สร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนกับคนจิตกับความคิดและโลกกับฟ้า ถ้าชาวราศี พฤษภเนี่ยคือแม่เหล็กชาวราศีเมถุนคือเสาอากาศ ที่รับส่งข้อมูลจากจักรวาล พลังนี้ไม่ได้อยู่ที่ความรู้มาก แต่อยู่ที่การรับรู้เลือกถ้อยคำที่สอดคล้องกับพลังงานณขณะนั้น ตัวอย่างบุคคลระดับโลกนะครับ มีศิลปินโปรดิวเซอร์นักสร้างแนวคิดเขาเกิดราศีเมถุนเขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินแต่เขาคือนักส่งสารทุกผลงานของเขาคือเสียงจากจิตใต้สำนึกของยุคโบราณ พลังของเขาไม่ได้อยู่ที่เสียงแต่กล้าสื่อสารนะครับคือมีหลายคนนะฮะที่เป็นราศีเมถุน นะครับ บุคคลระดับโลกเนี่ยเพราะนั้นผมมาบอกวิธีการใช้พลัง Messenger ในชีวิตจริง หนึ่ง ให้คุณกล้าพูดความจริงด้วยความงาม คำพูดของราศีเมถุนสามารถเปิดใจคนได้ถ้าใช้ถูกพลัง สอง เขียนเพื่อเปลี่ยนความเป็นจริง ทุกโพสต์ทุกคำบรรยายทุกคลิปของคุณคือเสียงจากฟ้า ใช้มันเปลี่ยนความคิดคนเปลี่ยนชะตาชีวิตคน สาม ใช้ความอยากรู้อยากเห็นสร้างสะพานความรู้ ความอยากรู้ของคุณไม่ใช่ความวักแวก มันคือพลังจากดาวพุธที่ต้องการรวมเสียงจักรวาลเข้าด้วยกัน ฉะนั้น ราศีเนี่ยมันก็มีเงาเหมือนกัน เป็นเงาของผู้สื่อสารที่ขวางทางชีวิตบ้าง คือพลังคำพูดถ้าไม่รู้ทิศอาจกลายเป็นดาบ พลังความคิดถ้าไม่ตั้งมั่นอาจกลายเป็นความสับสนนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณควรถามตัวเองบ่อยๆว่า คุณพูดเพื่อสื่อสารหรือแค่เพื่อรอด คุณใช้ความคิดเร็วเพื่อเข้าใจหรือเพื่อหลบหนีความรู้สึกจริง ฉะนั้นนะครับชาวราศีเมถุน นะฮะ คุณคือผู้ส่งสารแห่งจักรวาล ถ้อยคำของคุณคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง นะความอยากรู้อยากเห็นของคุณคือสะพานเชื่อมมนุษย์กับฟ้า และคุณพูดเพื่อตื่นและปลุกโลกให้ตื่นนะฮะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าคุณเกิดเมถุนแท้ อย่าคิดว่าเสียงของคุณไม่มีความหมาย เพราะทุกคำที่คุณพูดทุกความคิดที่คุณแบ่งปัน อาจกำลังจูนคลื่นจักรวาลให้คนทั้งโลกเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น โลกกำลังต้องการเสียงที่ฟังแล้วคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง และเสียงนั้นอาจเป็นของคุณ ถ้าคุณอยากรู้ว่าจะนำพลังคิดเร็วพูดไวแปลจักรวาลไปใช้เปลี่ยนรายได้เปลี่ยนแบรนด์หรือเปลี่ยนเส้นทางชีวิตยังไงนะฮะมาพบกันใน อี พี สองนะฮะมี เก้า อี พี สำหรับตอนนี้ อี พี สอง คือปัญญาแห่งการปรับตัวเร็ว ที่จะเผยให้คุณใช้คลื่นความคิดของคุณให้เป็นเรดาร์ล่วงหน้าสำหรับอนาคต และหากคุณอยากรู้ทุกอย่าง แบบลึกๆนะครับ ที่เป็นราศีเมถุน ถ้าคุณอยากเชื่อมพลังงานกับราศีแม่ธาตุของราศีตุลราศีเมถุนที่คุณเกิด หากคุณเกิดเมถุนเนี่ย คุณอยากเชื่อมพลังงานเมถุนแท้นะผมมีสมุดภารกิจหนึ่งร้อยวันสำหรับชาวราศีเมถุน ที่จะใช้ฝึกการใช้พลังงานคลื่น ของคุณให้เป็นพลังการเงินและอิทธิพล เหมาะกับ คุณทุกไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับนะจะพาคุณเปลี่ยนแปลงเข้าไปสู่ความมั่งคั่ง นี่คือสมุดภารกิจหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีเมถุน เฉพาะคุณเลย คอร์สนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งสมุดเนี่ยจะใช้คู่กับคอร์สเรียนเท่านั้นนะใช้สมุดเปล่าๆไม่ได้เพราะมันเป็นสมุดที่ออกแบบมาคู่กับคอร์สนะครับ สมุดเล่มนี้นะฮะจะเป็นพาคุณไปทำภารกิจหนึ่งร้อยกฎนะฮะจากคอร์สเรียนออนไลน์หนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีเมถุนที่ออกแบบมาเฉพาะคุณ คอร์สนี้กลั่นออกมาจากปรัชญาโหราศาสตร์ขั้นสูง กลั่นจากประสบการณ์ของผมที่ดูดวงมหาเศรษฐีหมื่นล้านหลายคนนะตั้งแต่อายุสิบสองผมได้สัมผัสดวงมหาเศรษฐีนะที่มีทรัพย์สินหลายล้านอ่ะเป็นหมื่นล้านอ่ะนะหลายคน ผมกลั่นเข้ามาอยู่ในคอร์สนี้ ผมเรียนดูดวงเนี่ยโหราศาสตร์เรียนจากดวงดาวเป็นศาสตร์ปรัชญา ผมเรียนโหราศาสตร์เชิงปรัชญานะไม่ได้เรียนงมงายนะฮะ ผมกลั่นปรัชญาเข้ามาอยู่ในเนื้อหาเล่มนี้ในคอร์สนี้แบบลงตัวทำให้คุณจะมั่งคั่งขึ้นเมื่อคุณเรียนผ่านหนึ่งร้อยกฎนี้ หนึ่งร้อยกฎนี้นะครับเป็นการกลั่นจากปรัชญาแห่งความมั่งคั่งปรัชญาโหราศาสตร์ขั้นสูงนะปรัชญาพลังงานปรัชญาจักรวาลและปรัชญาโบราณแห่งความมั่งคั่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินเดียจีนยิวผสมผสานอยู่ในคอร์สนี้อย่างลงตัวนะครับจะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งเมื่อผ่านหนึ่งร้อยกฎนี้และคุณได้จูนกับแม่ของคุณแท้ๆนั่นคือจักรวาลที่มอบพลังมาให้คุณในช่วงคุณเกิดกลุ่มดาวราศีเมถุนที่มีอิทธิพลกับชีวิตคุณมากเพราะนั้นราศีเมถุนเนี่ยจริงๆเนี่ยคือทุกสิบสองราศีเนี่ยทุกคนเนี่ยถูกสร้างมาให้มั่งคั่งอยู่แล้วแต่พลังงานมันกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบคุณต้องรู้วิธีการจัดการพลังงานคุณคุณจะสามารถเชื่อมพลังงานกับราศีเมถุนแท้แล้วจากนั้นคุณจะมั่งคั่งไปตลอดชีวิตคอร์สนี้จะพาคุณสร้างแหล่งรายได้หลายช่องทางด้วยเป็นคอร์สเชิงลงมือทำปฏิบัติมีภารกิจให้ทำนะครับมีตัวอย่างนะภารกิจต่างๆให้ด้วยนะพาคุณสะท้อน เงาภายในใจที่ขวางทางความร่ำรวยความมั่งคั่งของคุณและพาคุณเข้าไปแก้อยู่ในคอร์สนี้นะครับคอร์สเดียวนี้ผสมผสานหลายศาสตร์ยังไม่เคยมีใครในประเทศไทยที่ทำเนื้อหาแบบนี้นะรวมทั้งโหราศาสตร์ปรัชญาความมั่งคั่งปรัชญาโบราณผสมผสานอย่างลงตัวในแต่ละกฎนะครับนะมีที่นี่ที่เดียวนะมีผมทำอยู่คนเดียวเพราะนั้นมั่นใจในตัวผมได้เลยว่านะผมต้องพูดด้วยความจริงใจจากใจมองสายตาผมผมเนี่ยสร้างชีวิตตัวเองจากติดลบ จนมีทรัพย์สินหลายล้านนะฮะไม่มีมรดกนะฮะจนมีหลายธุรกิจนะฮะสร้างตัวเองมาเนี่ยนะฮะโดยใช้เนื้อหาในนี้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าคอร์สเนี่ยนะครับเป็นคอร์สที่คุ้มแน่นอนตอนนี้ยังมีราคาโปรโมชั่น เพิ่งเสร็จยี่สิบกฎแรกเลยยังได้ราคาดีๆอยู่ถ้าเสร็จทั้งหมดร้อยกฎ คุณ มันจะเสียใจนะมันจะแพงกว่านี้นะครับรีบสมัครนะครับคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะคุณเลยคุณจะได้ สมุดเล่มนี้ส่งตรงถึงบ้านคุณเอาไว้เขียนภารกิจของเราโดยตรงจากเนื้อหาในคอร์สและสมุดไม่ใช่ใช้เสร็จแล้วทิ้งนะสมุดนี้จะอยู่กับคุณจนถึงคุณตายคุณสามารถเปิดอ่านมันได้ตลอดนะครับนะแล้วคุณจะมั่งคั่งตลอดไปจนลมหายใจสุดท้ายนะครับใช้ได้ตลอดทุกยุคทุกสมัยนะครับซึ่งเป็นปรัชญาโบราณตรงนี้มีภารกิจมีวิธีลงมือมีตัวอย่างนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คอร์สนี้เนี่ยนะครับผมกลั่นจากคนจริงดวงจริงมานะครับนะทำให้คุณจะได้เห็นมุมมองต่างๆนะครับที่มันใช้ได้จริงนะครับมีตัวอย่างจริงที่เขาใช้พลังงานของราศีคุณนะที่เขาสำเร็จนะครับรวมอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียวนะฮะไม่รู้จะคุ้มเนี่ยเหมือนอ่านหนังสือหลายเล่มอยู่ในคอร์สเนี้ยนะครับเหมือนแบบได้ไปทำธุรกิจลงมือปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเข้าหลายคอร์สอะนะครับฉะนั้นนะครับคอร์สนี้นะครับนะก็มันจะได้ลิงก์ลับเรียนส่วนตัวเหมือน แบบเรียนส่วนตัวแล้วเรียนซ้ำได้ตัวเองได้ตลอดเป็นลิงก์วิดีโอจากช่อง YouTube ดูได้ตลอดดูด้วยตัวเองง่ายๆนะครับแล้วทำตามง่ายๆซึ่ง เป็นลิงก์ส่วนตัวคุณอ่ะมันไม่ได้ไปเรียนในกลุ่ม Facebook แบบนั้น ไปเรียนส่วนตัวมันไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังอัปเกรดตัวเองนะครับว่าคุณกำลังซุ่มเงียบอัปเกรดชีวิตฉะนั้นคุณจะมั่งคั่งตลอดชีวิตนะครับเมื่อจบคอร์สนี้แล้วคุณไปทำลงมือทำตามที่ผมบอกนะครับนะหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีคุณเลยห้ามพลาดนะครับชาวราศีเมถุน ก่อนที่จะไปเนี่ยผมจะเอารีวิวคนที่อันนี้เขาเรียนจริงนะอันนี้รีวิวจริงเนี่ยเขาจะอัดวิดีโอมารีวิวให้ด้วยเขาบอก อันนี้เขาไลน์มาก่อน เนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย เยอะอยู่นะฮะอันนี้เอาคนนี้ให้ดูนะ คนนี้เขาบอกว่าก่อนเรียนคอร์สนี้เนี่ยความคิดด้านการเงินจะเป็นแบบไม่กล้าทำงานที่ต้องโฟกัสไปที่ตัวเงินแบบเต็มๆเพราะกลัวว่าจะเป็นคนเห็นแก่เงินในสายตาคนอื่นพอได้เรียนเนี่ยยี่สิบกฎแรกที่เขาเรียนไปแล้วเนี่ยเหมือนโดนปลุกกระชากให้ตื่น เห็นตัวตนของเราและสิ่งที่เราจะนำมาสร้างคุณค่าความมั่งคั่งได้มากมายจริงๆเขาได้รู้คุณค่าของตัวเองว่ามีทรัพยากรมากแค่ไหนที่ยังไม่ได้นำมาสร้างรายได้และความมั่งคั่งมั่นคง คือในคอร์สเนี่ยมันจะพาคุณเอาทรัพยากรที่คุณมีคุณไม่ต้องจำเป็นต้องไปทำอะไรเพิ่ม นะครับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนั่นแหละคุณจะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งนะผมผมจะพาคุณไปจูนพลังจริงๆสี่นะครับเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะแนะนำคอร์สนี้ให้เพื่อนเนี่ยอยากบอกว่าคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณที่จะกล้าลุกขึ้นมาใช้ความเป็นตัวตนของคุณสร้างรายได้ที่จะเปลี่ยนฐานะความเป็นอยู่คุณไปตลอดกาล อยากให้เพื่อนๆ เนี่ยคนนี้เดี๋ยว อยากให้เพื่อนๆและกัลยาณมิตรที่รู้สึกยังไม่กล้าเริ่มต้นสร้างคุณค่าและกล้าใช้ตัวตนของตัวเองมาสร้างความมั่งคั่งได้สัมผัสกับคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรซึ่งค่าเรียนเข้าถึงได้จับต้องได้และคุ้มค่ามากแก่การทุ่มเทเวลาตั้งใจเรียน พร้อมกับเคล็ดลับทางโหราศาสตร์ที่คุณจะไม่เคยได้รับจากโค้ชไหน มาก่อนนะเขาบอกว่าเนี่ยเคล็ดลับจากโหราศาสตร์เพราะที่คุณจะไม่เคยได้รับจากโค้ชคนไหนมาก่อนปะไปลงคอร์สกันคอร์สดีๆแบบนี้นะผมต้องบอกคุณว่าห้ามพลาดนะครับนะคุณจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองเนี่ยให้มั่งคั่งขึ้นแน่นอนนะฮะเชื่อมั่นในตัวผมได้เลย
ใครที่กำลังสับสนในตัวเองอยู่ว่าจริง ๆ แล้วตัวเองอยากทำอะไรชอบทำอะไรแล้วรักที่จะทำอะไรกันแน่ล้มเหลวมาหลายเรื่องแล้วใช่ไหมคะตอนนี้มีคอร์สออนไลน์ของอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะคะซึ่งราคาของคอร์สเข้าถึงง่ายมากก็เป็นคอร์สที่น่าประทับใจมากตรงที่ว่าได้เรียนรู้ตัวเองนะคะโดยเฉพาะกฎข้อที่เป็น Shadow Study รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆแล้วก็รักที่จะทำอะไรแล้วก็รู้สึกไม่เบื่อถ้าจะทำสิ่งนั้นคือทำให้เราค้นพบตัวตนของตัวเองในคอร์สนี้นะคะซึ่งเป็นคอร์สที่เรียกได้ว่าดึงความสามารถดึง สิ่งที่อยู่ภายในตัวเราออกมาสร้างความมั่งคั่งได้จริงแน่นอนตอนแต่ว่าดิฉันลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างในชีวิตมากๆเลยอยากให้เพื่อนๆนะคะลงเรียนคอร์สนี้เพราะว่าคุ้มแล้วก็รู้จักตัวเองขึ้นมาได้จริงๆเลยค่ะเป็น keyword เลย